สวัสดีครับ มื้อนี้พระอาจารย์สิพามา อัปเดตนะอัปเดตห้องน้ำ นะที่ทุกๆท่านได้ ร่วมกัน นะได้ร่วมกันบริจาคเป็นเจ้าภาพสร้าง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดำเนินการนะเราก็จะเร่งให้ทัน วันงานนะนี่คือ ตอนนี้โยมก็มาช่วยกันนี่กำลังมาช่วยกัน อยู่มุมนี้ ซึ่งมุมนี้นอกจากผู้ที่มาร่วมทำบุญ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมจำศีลจะได้ใช้แล้ว วันไหนที่มี หมอลำมาลง หมอลำก็ได้ใช้ห้องน้ำนี้ นะครับ นี่เลย นี่คือสถานที่ที่ กำลังนะครับกำลังก่อสร้างกำลังสร้าง นะครับ ห้องน้ำ ทั้งหมดสี่ห้องนะครับ จะเป็นห้อง ห้องสุขาหรือห้องส้วมเนี่ยสามห้องแล้วก็ห้องสำหรับอาบน้ำหนึ่งห้อง นะครับ เนี่ยครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับ เมื่อวานนี้แดดออกวันนี้ครึ้มๆนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังปรับพื้น นะครับกำลังปรับพื้นอยู่ นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ท่อด้านหลัง นะครับ จะเป็นท่อท่อนี้วางอยู่ทั้งหมดสามท่อ นะครับ สามท่อ นะครับผม เพิ่นสิมาเทอัน อีหยังอีกบ่ล่ะ หรือเบิดแล้ว เหลือแต่ เฮาสิเทพื้นเองเลยแม่นบ่ผสมเองเลยแม่นบ่ พื้นตัวนี้เฮาอัน
มันก็
ผสมเองเพราะว่ามันเป็นอันนั้น
ถ้า ถ้าจ้างเอาถ้าเอารถมานี่มันก็สิ
มันก็บ่ได้หลายปานใดว่าติ
มันบ่พอสามคิวเขาบ่ได้มา
มันบ่พอแม่นบ่เฮาก็ผสมเทเอาเลยเนาะ นี่ครับบริเวณขอบ นะครับด้านหลังกะ ด้านหลังนี่เฮาก็สิ เทออกมาเพราะว่าเพื่อของผู้ชายก็มีนะครับผู้ชายก็สามารถมาเยี่ยวด้านหลังได้ นะครับห้องน้ำมีสี่ห้องแล้วก็มีของผู้ชายอีกด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็ สำหรับทุกๆท่านที่บริจาคเข้ามานะครับผมก็ ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับก็เร่งเร่งเร่งจึงให้ทัน นะครับ ถึงแข่งกับ <laughs> ถึงแข่งกับสภาพนะครับ อากาศนำ นะครับผม เฮาก็สิ หลังจากเฮ็ดแล้วก็สิหาต้นไม้หาหยังมาตกแต่งนะให้เป็น จุดที่ น่าใช้บริการแล้วก็ ปิดบังนะด้านข้างๆเพื่อ บ่ให้ดูน่าเกลียดนะครับ ก็มาซอยกันก็มีแต่โยมใน บ้านเนี่ยครับซอยกันซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยๆกัน นะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยม นะทั้งชาวบ้านโนนสะแบงแล้วก็ญาติโยมทางไกลที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สำหรับรายชื่อสิได้ประกาศประชาสัมพันธ์อนุโมทนาให้ได้รับทราบกันเป็นลำดับไปนะสำหรับมื้อนี้ก็เพิ่งจะเสร็จจาก พิธีไหว้ครูอยู่ที่สำนักงานหมอลำใจเกินร้อยนะกลับมาก็มาเบิ่งโยมเพิ่นก่อสร้าง นะตอนนี้อยู่ในช่วงดำเนินการอยู่นะครับมาอัปเดตให้เบิ่งหลายๆท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาก็จะได้เห็นว่าเออตอนนี้เฮ็ดไปฮอดไสแล้ว นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านเด้อทางไกลทางไกลซอยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยก็สำเร็จได้นะขออนุโมทนาบุญกุศลนะในการสร้างห้องน้ำอยู่ที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามในเทื่อนี้นำนะครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการขอเจริญพร